านักศึกษามันมีไม่มากอยู่เฉพาะธรรมศาสตร์สนามฟุตบอล ช่องทุกช่องโหมประโคมข่าว ว่าเสื้อแดงผู้ก่อการร้ายเสื้อแดงจะเผาบ้านเผาเมืองเอาเข้าไป แต่มันจะไม่ใช่หกตุลาหนึ่งเก้า เพราะประชาชนเดี๋ยวนี้เขามีเทคโนโลยีมากมาย ทำไมเขามาทุกหูทุกตาครับสวัสดีครับ เต้นบุรีรัมย์อยู่ต้น สวนลุมเหมือนกัน อยู่ขวามือก็โน่นอยู่ขวาซ้ายมือก็โน่นครับ มันไม่ใช่หกตุลาแล้ว เที่ยวนี้แหละไพร่จะเอาคืน จะทวงหนี้เลือดของวีระหกตุลา ให้แก่วีรชนที่ตายไป พี่น้องที่เคารพ ผู้ก่อการร้ายที่แท้จริงเนี่ย นั่งอยู่ใกล้อภิสิทธิ์ทุกวันปากมอมทุกวัน ด่าสมเด็จฮุนเซนว่าไอ้กุ้ย ไอ้นักเลงข้างถนน มันชื่อว่าทรราชกสิทธิ์ รัฐมนตรีต่างประเทศที่ยึดสนามบิน อันนั้นเข้าคำจำกัดความ ดี เอส ไอ สอบสวนพิเศษอย่าไปบ้าตามเขานะ ผมก็เรียนกฎหมายนะครับ ไม่ใช่โอนกันไปโยนกันเหมือนลูกลักบี้นะ มันต้องมีหลักกฎหมาย ถ้าคุณสอบสวนผิดคุณ พวกเราต้องบอกกับท่านทั้งหลาย ทนายความของเราวันพรุ่งนี้ก็ไปศาลไปยื่นเลื่อน จะจับเรานี่ไปเดือนหน้าได้ไหมสิบห้าพฤษภาเนี่ย ให้เสร็จงานก่อนเดี๋ยวจะไปตัวเอง ไม่รู้ศาลจะให้หรือเปล่าหรือกองปราบปรามจะให้หรือเปล่า ขณะจำลองศรีเมืองเข้าไปก็ศาลยังให้ประกันเลยแค่เลื่อนไปเดือนเดียวมึงสิตายบ่ตำรวจไป ผมไม่ได้หนีไปไหน แต่ผมออกไปไหนไม่ได้ กูอยู่มองนี่แหละกูไม่ได้ไปใส่หรอก เสร็จภารกิจโค่นรัฐบาลอภิสิทธิ์เดี๋ยวจะไปหาตำรวจเอง วันนี้ตำรวจมากับอริสมันครับพันตำรวจเอกคนหนึ่งพันตำรวจโทผมก็ต้อนรับ ให้น้ำเย็นกินจะเสิร์ฟกาแฟท่านไม่กิน ท่านบอกพันตำรวจเอกพัชราบอกจำผมได้ไหมผมเคยอยู่บ้านสมัครสุนทรเวช ผมก็ไม่รู้ผมก็โอ้จำได้ ความจริงจำมันไม่ได้หรอกครับ ก็คุยกันดีก็คุยว่าที่มาชุมนุมเพราะอะไร ผมไม่ต้องมาชุมนุมเพราะอะไร อยู่บ้านสบายก็ได้แม่ใหญ่ต่างๆมาอยู่ทำไม อยู่ไร่อยู่อยู่บ้านอยู่ช่องไม่สบายกว่าหรือไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ เขายึด ปืนพกของพันตำรวจเอกพันตำรวจโทครับ เราก็คืนให้ ไม่ได้ขโมยไปไหน พอพันตำรวจพลตำรวจตรีพิชัยมาก็รับตัวไป ไม่มีรอยข่วนเลยครับ ปรบมือให้เสื้อแดงบ้างสินี่ครับ ตำรวจไม่รู้หรอกว่าที่เกิดเหตุ จะฆ่าเพื่อนเราเนี่ยเสื้อแดงยัง ก็จะเตะก็ไม่เตะครับโอ้มันทำด้วยอะไรจิตใจเนี่ย จะสอกก็ไม่สอกจะเข่าก็ไม่เข่า เฮ้ถ้าเป็นสมัยวัยรุ่นมึงเฮ้ยมันตายคาที่แล้วเนี่ย ตำรวจเอก พัชระบอกว่าพี่ ยังไงก็ ดูแลตำรวจเนี่ยนะตำรวจไม่เคยคิดจะทำลายเสื้อแดงนะ ถ้าพูดจริงปรบมือให้เลยครับ ถ้าอย่างนั้น ถ้ามีอะไรส่งข่าวกันนะน้องนะ ผมดูลายมือผมนี่รัฐมนตรีมหาดไทยแน่นอนฮ่า <laughs> ขออนุญาตท่านวีระนะครับนี่พูดเล่นนะครับ มันเป็นได้แล้วอายุขนาดนี้ เผื่อมีอำนาจวาสนาก็จะเอาคนนี้แหละเป็นผบตรไปถ้ามันพูดจริงวะ อันนี้โม้เฉยๆนะครับ สมัครผู้ใหญ่บ้านเขายังไม่ได้เดี๋ยวนี้โม้ไปอย่างนั้นแหละครับ ผมเห็นความจริงใจของตำรวจ โดยเฉพาะตำรวจบ้านผมเนี่ยนั้น ฝากเงินสีข้าวมาให้ครับ ตำรวจที่มากับใครต่อใครที่เป็นแกนนำนี่ก็ตำรวจบ้านใครบ้านมันทั้งนั้น เรารู้เขารู้เราเราไม่ขายเขาเขาไม่ขายเรา แต่ทหารเนี่ย โดยกำกับของพลเอกอนุพงศ์ พลเอกอนุพงศ์เคยออกทีวีบอกให้สมชายลาออกถ้าเป็นผม บอกให้สมัครลาออกพอเป็น ผู้รักษาการตามพรกเนี่ยคุณจะทำยังไง คุณกล้าที่จะพูดให้อภิสิทธิ์ทรราชลาออกไหมหรือยุบสภาไหม ถ้าคุณกล้า จะต่ออายุราชการให้อีกปีหนึ่งจะปลูกผมให้ พอช่างปลูกผมของคนเสื้อแดงนี่ปลูกแล้วหนาตึ๊บเลยครับ ขอดูใจอนุพงศ์ แต่อนุพงศ์คงรู้ตัวว่ากูอยู่ไปได้นาน ถ้าไม่ทำตามคำสั่งเขาปลดจากผบทบเอาประยุทธ์จันทร์โอชาศัตรูตัวจริงมาเลยครับข่าวเนี่ย จะจะแจ้งแจ้งกันเลย เห็นประชาชนเป็นศัตรูเห็นประชาชนเป็นศัตรูคู่อาฆาตผู้ลุกลานประเทศไทยได้ยังไง เลิกคิดเถอะครับ ชีวิตเกิดมาก็ยาก ผมนี่เกิดแล้วไม่ไม่เอาอีกแล้วชาติหน้าไม่เอาครับ ผมไปอยู่สวรรค์ดีกว่าของผมอะ ยุ่งยากโลกมนุษย์เนี่ย คุณก็เหมือนกันเกิดทีเดียวตายทีเดียว ทำคุณงามความดีไว้สิครับ ประวัติศาสตร์เดือนเมษายนเนี่ยของคนเสื้อแดงเขียนเป็นหมื่นหน้ายังไม่จบเลยครับ เก็บรูปภาพไว้เก็บวิดีโอไว้ วีซีดีไว้เราจะมีคนรวบรวมโดยเฉพาะถ้าเราชนะมีคนคนหนึ่งจะออกเงิน สองพัน ล้านเพื่อสร้างพิพิธภัณฑ์คนเสื้อแดงให้ยิ่งที่สุดในโลก คนคนนั้นไม่อยากเอ่ยชื่อทักษิณชินวัตรนี่แหละวะ จะสร้างทุกแง่ทุกมุม คุณยืนอยู่ตรงไหนบาดเจ็บยังไงคุณกินส้มตำยังไงคุณนอนยังไงไม่อ้าปากไม่เอาข้างล่างไม่เอาข้างบนเราจะถ่ายมาเป็นพิพิธภัณฑ์คนเสื้อแดงประชาธิปไตยครับ เลยบอกไปทางบ้านถ้ารับฟังวิทยุได้ คุณต้องมาเขียนประวัติศาสตร์ด้วยมือคุณเอง อย่าฝากบ้านเขียนให้นะครับข้างบ้านก็เขียนเข้าข้างตัวเองแหละ ว่าฉันสู้หน้าดูเลย ผมเกิดอยู่ในเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก ผมยังพูดมาได้ สามสิบ กว่าปีครับความจริงก็เป็นฟันเฟืองนิดเดียวนะตุ้มตรงไหนผมวิ่งก่อนแล้วครับสมัยก่อน เที่ยวนี้ไม่มันไม่เหมือน สิบสี่ ตุลาหรือ หก ตุลาเที่ยวนี้ของจริงเทคโนโลยีมีคุณต้องเขียนประวัติศาสตร์ ผมอยู่ตรง เซ็นทรัลเวิลด์ นั่งอยู่ตรงใต้สี่แยกราชประสงค์ซึ่งเขาเปลี่ยนเป็นสี่แยกยุบสภาเห็นไหมนะลูกลูก อ๋อนี่ ตอนนั้นอาสู้มากนะ แต่ตูมที่ไรอาก็หลบเหมือนกันนั่นแหละ เราจะได้เล่าให้ลูกให้หลานฟังนะครับมาฟังนะลืมอ้าปากลืมเลย มาฟังจตุพร มาฟังหลวงตาวีระอ่าก็วัดนี้ก็ ต้องสันติ ถ้าหิงสา ในฐานะที่เราเป็นนักประชาธิปไตยว้าย พี่วีระ ความจริงขาแกดีหมดแหละ เวลาฟุตบอลเห็นฟุตบอลมาวิ่งใส่เลยครับแต่ขึ้นมาเวทีมีไม้เท้าผมสำรวจและไม้เท้าเนี่ยตีหัวคนใดตายคาที่เลยครับ วิสาขทรัพย์ก็มาร้องเพลงไพจิตรมามุกมุกเมธานี นุชพจมานป้องกองทอง แปะบางสนาม